สวัสดีครับ ผม k bank proshop วันนี้ก็อยู่กับรถยนต์นะครับ Toyota Corolla Cross นะครับ ปลดล็อคหน้าจอนะครับ แล้วก็เล่น YouTube ผ่าน Web Browser นะครับ โดยการปล่อย Hotspot เข้าไปนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้มือถือแชร์ขึ้นมานะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะลองฟังเพลงดูสักหนึ่งเพลงนะครับ โอเค จะใช้เวลาสักนิดนึงนะครับ
ซึ่งถ้าขับรถก็เล่นได้ถูกไหม
โอเค เรียบร้อยครับ ก็สามารถรับชมได้นะครับ ระบบทุกอย่างใช้งานได้ตามปกติเหมือนเดิมนะครับ
ไม่ สะดวก ไม่ดึก
เดี๋ยวไปดูในส่วนของกล้องมองหลังครับ ก็ยังใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ หากลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามทางเราเข้ามาได้นะครับ หรือไม่ก็เยี่ยมชมได้ที่ Facebook Fanpage เครื่องเสียงรถยนต์ k bank proshop นะครับ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ